เรือรบติ้งหยวน เรือรบหุ้มเกราะสุดแกร่งลำแรกของจีน ที่มีจุดจบเพราะการฉ้อโกง ภาพ เรือรบติ้งหยวนขณะอยู่ในอู่ต่อเรือวูลกันเมืองสเตตินจักรวรรดิเยอรมัน เมืองสเชตชินประเทศโปแลนด์ในปัจจุบัน ถ่ายเมื่อปี 1884 เรือรบติ้งหยวนคือเรือรบหุ้มเกราะสมัยใหม่ลำแรกของกองทัพจีน มีบทบาทเป็นเรือธงกองทัพเรือเป่ยหยาง ซึ่งเป็นกองทัพเรือสมัยใหม่กองแรกของจีน เป็นหนึ่งในเรือหุ้มเกราะที่ทันสมัยที่สุดในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของจีนและเป็นเครื่องอวดแสนยานุภาพที่สำคัญของราชวงศ์ชิง กลางศตวรรษที่ 19 เมื่อชาติมหาอำนาจแผ่แสนยานุภาพคุกคามชาติในเอเชีย โดยเฉพาะจีนที่หลังจากพ่ายแพ้อังกฤษในสงครามฝิ่นเมื่อค.ศ. 1842 และต้องทำสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมกับชาติตะวันตกหลายชาติ ทำให้จีนภายใต้การนำของราชวงศ์ชิงต้องพยายามปฏิรูปประเทศ โดยเฉพาะด้านการทหารเพื่อต้านทานการคุกคามของตะวันตก ภาพ วาดเหตุการณ์ข้าหลวงหลิงทำลายฝิ่นเมื่อค.ศ. 1839 นับตั้งแต่ทศวรรษ 1860 จึงเกิดขบวนการเลียนแบบตะวันตกเพื่อป้องกันตนเอง หนึ่งในโครงการสำคัญคือการจัดตั้งกองทัพเรือสมัยใหม่ที่มีประสิทธิภาพ เป็นที่มาของกองทัพเรือเป่ยหยาง ในปี 1871 แต่เนื่องจากมีปัญหาเรื่องงบประมาณและเทคโนโลยีการต่อเรือ การสร้างเรือธงของกองทัพเป่ยหยางจึงต้องเลื่อนเวลาออกไป ภาพ เรือรบติ้งหยวน เมื่อรัฐบาลราชวงศ์ชิงมีความพร้อมมากขึ้น ปี 1881 จึงอนุมัติงบต่อเรือหุ้มเกราะให้กองทัพเรือเป่ยหยาง โดยสั่งต่อเรือจากจักรวรรดิเยอรมัน แล้วเสร็จในปี 1883 ก่อนเข้าประจำการปฏิบัติภารกิจในเดือนพฤศจิกายน ปี 1885 กองทัพเรือเป่ยหยางมีเรือธงคือเรือรบติ้งหยวนมีน้ำหนักรวม 7,793 ตันยาว 298.5 ฟุต 91 เมตร กว้าง 20 ฟุต 6.1 เมตร มีความเร็ว 15.8 นอตตัวเรือเต็มไปด้วยอาวุธมากมายเช่นปืนใหญ่ขนาด 12 นิ้วประจำการ 2 ป้อมป้อมละ 2 กระบอกปืนใหญ่เดี่ยวขนาด 5.9 นิ้ว 2 ป้อมป้อมละ 1 กระบอกและยังประกอบไปด้วยเกราะป้องกันอีกหอลายจุด กล่าวได้ว่าหากเทียบกับสมรรถนะเรือรบหุ้มเกราะในช่วงเดียวกัน เรือรบติ้งหยวนถือว่ามีประสิทธิภาพไม่เป็นรองเรือลำอื่นบนโลกเลยทีเดียว การมีเรือรบหุ้มเกราะที่ทรงอานุภาพทำให้ราชวงศ์ชิงมั่นใจอย่างมาก และพร้อมเปิดศึกกับผู้รุกรานอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งในปี 1894 จากกรณีพิพาทเรื่องดินแดนเกาหลี เรือรบติ้งหยวนกลับไม่สามารถแสดงแสนยานุภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ทั้งๆที่มีความแข็งแกร่งกว่ากองเรือญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัด ยุทธการที่เป็นจุดตัดสินสงครามเกิดขึ้นที่เมืองเวยไห่เว่ยในมณฑลซานตงระหว่างวันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 1895 แม้เรือรบติ้งหยวนจะมีประสิทธิภาพสูง แต่ผลจากการไม่มีงบประมาณในการดูแล เพราะราชสำนักฉ้อโกงงบประมาณส่วนกลาง พระนางซูสีไทเฮานำงบส่วนหนึ่งไปสร้างพระราชวังฤดูร้อน ทำให้อาวุธบนเรือไม่สามารถใช้การได้ เช่นลูกปืนหลายลูกเกิดการช็อตลูกปืนยิงไม่ถึงเป้าเพราะดินปืนมีไม่พอ และความไม่มีระเบียบของทหารเช่นทหารบางนายไม่อยู่ในจุดประจำการทั้งที่กำลังรบ ประกอบกับการวางแผนผิดพลาดกองเรือเป่ยหยางจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กองทัพเรือญี่ปุ่นที่แม้อาวุธจะด้อยกว่า แต่มีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวสูง และมีการบังคับบัญชาที่ดีกว่าจึงเป็นฝ่ายรุกโจมตีและปิดล้อมกองเรือเป่ยหยาง ซึ่งมีเรือรบขนาดใหญ่สองลำได้แก่เรือรบติ้งหยวนและเรือรบเจิ้งหยวนไว้ได้กองทัพญี่ปุ่นปิดล้อมน่านน้ำทะเล ตีโอบเส้นทางแนวหลังทางบกบริเวณเมืองเวยไห่เว่ย และเมื่อถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ กองทัพเรือและกองทัพบกของญี่ปุ่นก็ร่วมกันระดมยิงปืนใหญ่ใส่เรือทั้งสองลำ ทั้งหน้าและหลังเรือติ้งหยวนจึงถูกทำลายจมทะเล เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 1895 ปิดฉากเรือรบสุดแกร่งลำหนึ่งของกองทัพเรือจีน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้เพียง 9 ปีกว่าเท่านั้น